สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะมาสอนวิธีการเก็บกระเป๋า Gucci รุ่น Horsebit ในไซส์มินิแล้วก็ไซส์ medium นะคะ อย่างที่เราอาจจะเห็นกันในสื่อโซเชียลกันแล้วนะคะบ่อยๆเลยก็จะเห็นว่ากระเป๋าทั้งสองรุ่นค่ะเป็นรุ่นที่นิยมมากเลยนะคะ แต่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บ ปัญหาที่เกิดและพบบ่อยที่สุดนะคะก็คือ อะไหล่ในส่วนของแม่เหล็กตรงนี้นะคะ ก็จะมีรอย เป็นทั้งสองจุดนะคะ ก็คือในตำแหน่งของฝาปิดแล้วก็ตำแหน่งที่รองรับด้วยค่ะ เหตุผลนั้นก็มาจาก การปิดเปิดนะคะ การใช้งานที่ถ้าสมมุติว่า ใครมีใช้งานเนี่ยก็จะทราบดีว่าค่อนข้างที่จะ ใช้งาน ลำบากนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เพราะว่าเป็นรุ่นที่ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เพราะว่าราคาไม่แพงมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ปัจจุบันอยู่ที่ราคา 37,700 บาทนะคะ ที่ราคาที่เพิ่งปรับขึ้นมา ดูในขณะที่คุยเนี่ย จะเปิด แต่ก็เปิดยาก จนมือเกร็งแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าด้วยความที่เขาเปิดยากแบบนี้นะคะ ก็ไม่แปลกอะไรที่เราจะเห็นว่า มี เรื่องของปัญหาการใช้งานอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งวันนี้แหละจะมาสอนวิธีการจัดเก็บนะคะ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าพี่อ้อก็มีการพูดคุยกับทั้งเพื่อนนะคะที่ซื้อกระเป๋ารุ่นนี้มารวมทั้ง คุยกับคุณ SA มานะคะSA มีบอกแนวทางในการจัดเก็บทั้งสองทางเลย ก็คือบางท่านบอกว่า ควรจะจัดเก็บโดยการที่เก็บ ฝากระเป๋าไว้ด้านในนะคะ ซึ่ง แบบนี้พี่อ้อก็พบว่ามีปัญหาเหมือนกัน เพราะเมื่อจัดเก็บฝากระเป๋าไว้ด้านในเนี่ย แล้วส่วนของอะไหล่เนี่ยก็จะมีการกดทับตรงนี้ได้นะคะ และส่วนของ เปิดยากอีกครั้งหนึ่ง ไม่น่าเก็บเลย ส่วนของด้านในเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใช้ในระยะเวลานานนะคะ และมีการจัดเก็บไว้ด้านในเนี่ย แม่เหล็กดูดกันเป็นเวลานานเนี่ย ก็มีโอกาสที่หนังเขาจะลอกติดกันได้ค่ะ แล้วก็อีกแนวทางของ SA อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เคยสอบถาม เขาก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ด้านนอกแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกพี่อ้อก็คิดว่าการเก็บไว้ที่ด้านนอกแบบนี้ก็น่าจะปลอดภัยกว่า แต่ก็เจอ ผู้ที่พบปัญหามาแล้วนะคะ ก็คือว่าเวลาเก็บไว้ด้านนอกเนี่ย เวลาที่จัดเก็บไว้นานคือเท่าที่เจอปัญหานะคะ ไม่นานมากเท่าไหร่นะเดือน2เดือนที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ แล้วนำกลับมาใช้อีกครั้งเวลาเปิดน่ะ ในส่วนนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะแล้วก็ต้องใช้แรงในการเปิดเยอะพอเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่า อะไหล่นะคะอะไหล่ ตรงนี้ก็จะเสียดสีกับแม่เหล็กตรงนี้นะคะทำให้เกิดรอยได้ง่ายสำหรับใบนี้รอยเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะแต่ที่เจอปัญหามีเยอะกว่านี้ค่ะโดยเฉพาะสีน้ำตาลเนี่ยจะเห็นเป็นรอยถลอกเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดเก็บกันค่ะซึ่ง ของที่เตรียมไว้ก็จะมีพลาสติกนะคะสำหรับกระเป๋า ไซส์มินินั้นนะคะจะใช้อยู่2พลาสติกนี้นะคะโดยที่ขนาด ถ้าตามย่อเลยก็12คูณ17ค่ะ แล้วก็7คูณ10นะคะใช้2ไซส์นี้ค่ะแต่ถ้าสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกในการหาพลาสติก2ไซส์นี้สามารถใช้กระดาษ A4 ได้นะคะ วิธีการนะคะก็ ตัด ขอบพลาสติกนะคะออก แล้วก็ ใช้ หุ้มอะไหล่ด้านในก่อนค่ะ คือพับครึ่งแบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นการรอง อะไหล่ฮาร์ดแวร์นะคะกับตัวแม่เหล็กตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้กระทบกันค่ะ สามารถใช้เป็นกระดาษได้นะคะแต่ถามว่าทำไมพี่อ้อถึง ใช้เป็นพลาสติก พับทบกันอย่างนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้เขามีความหนาขึ้นค่ะ คือถ้าสมมุติว่าใช้แค่แผ่นเดียวอาจจะบางไปนะคะต่อมานะคะเมื่อเรากัน อะไหล่ด้านในแล้วก็แม่เหล็กแล้วค่ะด้านนอกนะคะเราก็จะเก็บโดยการที่ ตัดพลาสติก ตรงนี้ออก แล้วก็ สอด เข้าไปแบบนี้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะถ้าไม่สะดวกสามารถใช้กระดาษ A4 พับทบกันได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าสำหรับบางท่านที่แบบยังต้องการอวดความสวยงามของกระเป๋าอยู่นะคะอยากเห็นกระเป๋าอยู่เนี่ยก็สามารถใช้เป็นพลาสติกใส่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ พับครึ่งค่ะ พับเพื่อให้ เกิดความหนานะคะ ระหว่าง แม่เหล็กแล้วก็อะไหล่นะคะเพราะว่าเขาจะต้องมา ปิดซ้อนกันแบบนี้ ได้ยินเสียงก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูดแน่นมากๆค่ะ สำหรับในการเก็บสายนะคะตรงนี้ในส่วนของบัคเคิลด้านหน้าก็เก็บแบบนี้นะคะสำหรับในการเก็บสายเนี่ยบางท่านก็เก็บโดยการ ยัดลงไปในกระเป๋าค่ะ ซึ่งการยัดลงไปในกระเป๋านั้นเนี่ยอาจจะทำให้สายของเขาเนี่ยเป็นรอยหักพับได้นะคะ เนื่องจากว่าพอยัดลงไปในกระเป๋าแล้วเนี่ยฝาของกระเป๋าก็ปิดทับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้สายตรงนี้เป็นรอยได้ค่ะ วิธีการเก็บนะคะ ก็พี่อ้อใช้หลักการเดียวกันกับที่กุชชี่เนี่ยเวลาเขาขายสินค้าแล้วเขาส่งกระเป๋ารุ่นนี้มาเนี่ยก็จะเป็นเขาจะ แบบนี้เลยค่ะ คือเขาจะพัน กระเป๋านะคะ ก็คือพันข้างนอกรอบด้านนอกค่ะแบบนี้ ขออนุญาตไม่แกะให้ดูเพราะว่าตรงนี้ได้มีการติดพลาสติกเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะใบใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยใบใหญ่พบปัญหาก่อนใบเล็กค่ะ แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยใบ เล็กได้รับความนิยมเยอะเพราะว่าราคาถูกกว่าใบใหญ่เนี่ยราคาแสนกว่าแล้วนะคะ ก็เลยทำให้วัยรุ่นเนี่ยหันมาใช้ใบเล็กกันเยอะกว่า ใบใหญ่ปัญหาที่พบส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการกดทับค่ะ เวลาที่ ถึงแม้เราจะเห็นว่า ตัวอะไหล่จะอยู่ด้านนอกนะคะ แต่เวลาที่สอดลงไปเนี่ยก็จะเห็นว่าแน่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เปิดยากอยู่พอสมควร อันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่ใช้งานนะคะ เมื่อใส่ลงไปแล้วเนี่ยและไม่ได้ใช้งานเนี่ยหนังในส่วนของใต้ หนังที่ร้อยกับอะไหล่กับหนังในส่วนของฝาปิดเนี่ยเขาจะดูดกันค่ะทำให้ เปิดออกยากนะคะ ดังนั้นวิธีการเก็บเนี่ยก็จะเหมือนกับใบนี้ค่ะ ก็คือว่าต้องปิดฝาไว้ด้านนอกค่ะ โดยใช้อุปกรณ์เดิมนะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะต้องเอาพลาสติกเนี่ยเสียบไว้ด้านใน ก่อนอีกชั้นหนึ่งเหมือนกับใบเล็กนี้ก็ได้ค่ะ แต่ปกติเนี่ยปัญหายังไม่เคยเจอนะคะ ที่จะเป็นอะไหล่ด้านใน ที่เจอเนี่ยก็คือจะเป็นอะไหล่ตรงนี้นะคะ จะเป็นรอยกดทับค่ะ แล้วเอาพลาสติกเข้าไปสอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทบกันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปิดธรรมดาเลยค่ะ ไม่สอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ จะปิดทับแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ปัญหาไม่ได้หมดแค่นี้นะคะสำหรับรุ่นใหญ่ค่ะ รุ่นใหญ่เขาจะมีปัญหาเรื่องสายด้านข้างด้วย สายด้านข้างจะเห็นว่ามีรอยโค้งงอพับงออยู่นะคะ เกิดจากการตั้ง แล้วกระเป๋า ไม่สามารถตั้งได้นะคะ เขาก็จะเป็นงอแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยควรจะ วางในแนวนอนแบบนี้ค่ะ และปล่อยให้สายเขาวาง แบบเป็นธรรมชาตินะคะ ก็ไม่ต้องเก็บอะไรเป็นพิเศษค่ะ แต่ควรวางนะคะ หรือถ้าท่านใดต้องการโชว์กระเป๋าเนี่ยก็ต้องหาเป็น เสานะคะหรือไม้ที่สามารถพอดีกับความยาวในระดับของ สายกระเป๋านะคะ เพื่อให้เขาตั้งตรงได้แบบนี้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ มาแนะนำวิธีการจัดเก็บกระเป๋ารุ่น Horsebit ทั้งไซส์มินิแล้วก็ไซส์ medium ให้ชมกันค่ะ ก็ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ